นวัตกรรมแบบนี้มาตี้เจียงใหม่แล้วเน่อ ใผก่ำลังเซาะหาเครื่องใจ๊ไฟฟ้าตี้ใจ๊งานได้ครบและล้ำสมัยอยู่ต๋อนนี้ ดรีมมี่เปิ้นมาบุกตี้เจียงใหม่แล้ว ตี้ห้าง CentralFestivalChiangmai จั๊น 5 โซนเครื่องใจ๊ไฟฟ้านี่เองครับกู้คน มาช็อปและลองสินค้าแต๊ได้แล้ววันนี้ บ่ว่าจะเป๋นเครื่องดูดฝุ่นถูปื๊นอัจฉริยะในขั้นตอนเดียว เปิ้นสามารถดูดและถูถังขยะเปียกและแห้งได้ในเครื่องเดียวกั๋นเลย และทำความสะอาดตั๋วเก่าได้อัตโนมัติ บอกเลยว่าเจ๋งขนาด ใผสนใจ๋ก็มาลองใจ๊กั๋นได้เน่อ ส่วนอันนี้เป๋นหุ่นยนต์ดูดฝุ่นอัจฉริยะ ตี้เปิ้นมีเทคโนโลยีท็อปๆ อัดแน่นเลย บ่ว่าจะเป๋นมีแท่นเก็บฝุ่นในตั๋ว สามารถซักม็อบถูพื้นเติมน้ำ รวมถึงเป่าผ้าม็อบหื้อแห้ง ด้วยลมฮ้อนอัตโนมัติ เหมาะสำหรับคนขี้คร้านทำงานบ้านขนาด นอกจากนี้เปิ้นก็ยังมีไดร์เป่าผมแฮร์กอรี่โปร ไดร์เป่าผมความเร็วสูงรุ่นฮอตฮิต ไดร์ผมหอม จ้วยหื้อผมแห้งไวใน 2-4 นาที แล้วก็ยังมีเครื่องดูดฝุ่นไร้สายตี้มาพร้อมนวัตกรรมแสงเลเซอร์สีเขียว จ้วยตรวจจับความสะอาดได้ล้ำลึก ผ่อหันฝุ่นได้ง่ายขึ้น บอกเลยว่าใจ๊งานได้ยอดเยี่ยม บอกเลยว่าเครื่องนี้ควรมีติดบ้านขนาด แล้วก็ยังมีตั๋ว Pocket Hair Dryer ไดร์เป่าผมตี้พับพกครบจบ จ้วยหื้อผมแห้งไว พกพาสะดวกขนาด แล้วก็ยังทำเป๋นตี้ม้วนผมได้แหมเน่อ แล้วก็ยังมี IPL Hair Removal Device เลเซอร์กำจัดขนแบบเย็น กำจัดขนเองได้ง่ายๆ ได้ตี้บ้านทุกวัน โดยตี้บ่เป๋นอันตรายต่อผิว และนี่เลยครับ Air Style 5 in 1 Hair Styling System เป๋นเครื่องจัดแต่งทรงผม มาพร้อมห้าหัวแปรงจัดแต่งทรงผมตี้ครบจบในเครื่องเดียว มาตี้นี่ครบครันทั้งเครื่องใจ๊ไฟฟ้า ในกลุ่มนวัตกรรมทำความสะอาด และสินค้าในกลุ่มบิวตี้ ตี้พร้อมจะดูแลคุณทุกคน ดรีมมี่เท่านั้นตี้หื้อคุณได้ มาตามกั๋นได้ตี้ CentralFestivalChiangmai จั๊น 5 โซนเครื่องใจ๊ไฟฟ้านะครับ